300นะคะ กุ้ง300ค่ะ ซื้อในตลาดลุ่มเก้าไปข้างในนู้นนะคะค่ะ อันนี้300นะคะ ตัวนี้300นะคะ ตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่มากเลยแต่ก็จะมีใหญ่กว่านี้อีกนะคะ ก็พอกินค่ะพอกินได้นะคะแค่เท่านี้เราก็กินได้นะเราทำน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ วันนี้เราจะกินกุ้งเผา กุ้งเผาวันนี้เรากินกุ้งเผา ก็ประมาณ2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 15 15ตัวโล แล้วก็กุ้งประมาณ15ตัวโล กุ้งกันวันนี้
โคตรอร่อยเลยไม่กินโคเลยกินแต่จริงว่าก็มันร้อน
เพราะคนมันร้อนนี่ไงอันนี้มีเด็กด้วยเด็กสองคนนี้ก็ กินกุ้งเผากันนะคะ วันนี้กุ้งเผาแต่น้ำจิ้มวันนี้ยังไม่ได้ตำเดี๋ยวเราจะไปดูตำน้ำจิ้มกันอีกทีนึงนะแต่ตอนนี้เราดูที่กุ้งเผาก่อน ตัวใหญ่นิดนึง กุ้งเผา
เขาอะตอนนั้นเกิดคนแล้วเขาอะ
กุ้งแต่ไม่รู้กุ้งตัวผู้ตัวเมียนะกุ้งน่าจะมีหนวดน่าจะเป็นกุ้งตัวผู้นะ
เขาเอาที่มาน้ำแข็งมาก็หายไปเลย
ก็จะเหลือนี่ประมาณ1 โล 1 โลเราจะย่างกัน ก็จะย่างยาวๆวันนี้ย่างยาวๆเลยกินกันให้หนำใจ ผมก็ที่อยากกินมานานแล้ววันนี้เราอยากกินกุ้งนะคะเราอยากกินกุ้ง จัดไปวันนี้เราจะกินกุ้งนะทุกคน ก็อะไรที่มันอร่อยหรือว่าเราอยากกินเราก็ซื้อมากินนะคะ